ยังอยู่ค่ายสล็อต PG นะครับผม อยู่ในเกมนะฮะแคปโตโกนะครับผมไม่รู้จะอ่านถูกหรือเปล่านะฮะมาดูกันครับหน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะผม scatter ก็4ตัวนะฮะลงตรงไหนก็ได้นะครับผมเหมือนเดิมครับไปดูกันครับ bet 5 บาทครับเนี่ยกด bet 5 บาทเลยนะครับผม bet ขั้นต่ำแค่1 บาทนะเอาใจลงทุนน้อยนะครับผม bet สูงสุดนะฮะ400 บาทนะครับผมเฮียจะเริ่มจาก bet 5 บาทก่อนนะฮะไปครับไปดูนะครับผมวันนี้เฮียพกเครดิตมา1,939 บาทกับอีก60 สตางค์เลขสวยนะฮะไปฮะไปดูนะครับ ไปครับไปเรื่อยๆนะฮะแคปโตโกนะครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะฮะ มาโอ้โหครับเป็นไงครับแม่ เอมันหรือเปล่าโอ้โห นะครับ bet 5 บาทครับผม ไปครับเรื่อยๆครับ แม่หน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะครับ อายุต่ำกว่า18 ปีนะฮะชมเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผม ส่วนอายุเยอะก็เล่นได้เลยฮะใครอยากเล่นก็ตามลิงก์ด้านล่างของเฮียนะฮะไปดูได้เลยครับผมเฮียขอฝาก ช่องเฮียเก้าสอนบาร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับผมช่องเฮียเก้าสอนบาร์อีกเช่นเคยนะผม เข้าไปกดติดตามเฮียได้เลยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮียนะครับผมเฮียจะเล่นให้ดูนะฮะทุกเกมครับแนะนำเฮียได้นะครับผมจะให้เล่นเกมไหนนะฮะแนะนำเฮียมาได้นะผมเฮียจะเล่นให้ดูนะครับว่ามันเข้าไหมมันแตกไหมนะฮะหรือใครมีสูตรมีอะไรก็บอกเฮียมาได้นะเดี๋ยวเฮียจัดให้ครับผมเฮียจะทำตามให้เลยนะครับว่า อยากรู้ว่าสูตรเนี่ยมันจริงไหมเฮียมันเข้าจริงไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมแนะนำเฮียมาได้ครับเฮียจะเล่นให้ดูนะครับ ไปครับกดไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ยังไม่เข้านะผม เกมนี้ก็มีสมาชิกแนะนำมานะครับว่า แตกครับแตกเยอะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับผมเฮียก็เลยพกเครดิตมาแค่ 2,000 นะเพราะเฮียก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่านะฮะเกมนี้นะครับผมมาเล่นให้สมาชิกดูนะครับว่ามันจะแตกหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับผม มาดูนะครับ มาดูมาไหม มาด้วยนะครับผมโอ้ยต่อไหมครับแยกมาด้วยนะครับมาดูกันครับเป็น5 บาทนะครับผมโอ้โหน้อยเดียวเองครับมาอีกหรือเปล่ามานะครับผมมาดูกันโอ้โหอีก26ครับผมมา bet 5 บาทนะฮะถ้า bet แพงกว่านี้ก็หรูเหลืองนะครับผม มาดิโอ้โหเสียดายฮะรวมมา64 บาทนะครับไปฮะกดไปเรื่อยนะครับผม มาดูกัน โอ้ยเหลืองอร่ามนะ ครับโตโกนะผมเกมนี้นะฮะหน้าตาเกมจะประมาณนี้นะครับผม bet ขั้นต่ำนะฮะเว็บนี้นะฮะแค่1 บาทนะครับผมเอาใจคนทุนน้อยนะฮะใครทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะผม เล่นได้นะฮะ มาแล้วครับมาหรือเปล่าไม่มานะก็กดไปเรื่อยครับผมก็ยังไม่ขาดทุนนะฮะ ก็ยังไม่ขาดทุนนะตอนนี้ก็กดไปแล้วนะ3 นาทีก็ยังไม่เข้านะครับผมเฮียเริ่ม bet 10 บาท20 บาทขึ้นไปแล้วนะครับ เอาทุนเยอะๆหน่อยครับเพื่ออาจจะเข้านะฮะ bet 10 บาทครับไปเรื่อยครับผมหน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะฮะเกมครับแคปโตโกโอ้โหคิงไม่มาครับ กดไปเรื่อยนะฮะส่วนใครที่ชอบเฮียฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้เฮียด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียนะเฮียได้ทำคลิปต่อๆไปได้นะครับผม มาครับเอมันเปล่าเอมันโอ้ย ไม่เข้านะฮะแหม มันสรุปว่ามาจริงหรือเปล่าให้ลูกค้าบอกว่ามานะครับเกมนี้นะฮะเขาบอกว่าแตกเยอะมากนะครับผมถ้าแตกเยอะมากนะฮะไปครับ bet 30นะครับผม กดไปเรื่อยๆโอ้ยนี่ฮะ scatter นะผมอยู่ช่องไหนก็ได้นะฮะ ค่ายสล็อต PG ผม scatter นี่จะอยู่ช่องไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ว่ามา4ตัวนะผมถ้ามา4ตัวนะฮะคุณได้เข้า free game แน่นอนครับผม bet 30นะฮะไปดูกันครับผมเฮียจะกดไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าไม่เข้าเฮียก็จะซื้อ free game ให้ดูนะครับผม10มาอยู่เว้ย มา คิว ไม่มานะครับ กดไปเรื่อยๆ ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะฮะ จังนะผม กดหยุดบ้างอะไรบ้างฮะเอ้ามาครับ กดหยุดบ้างอะไรบ้างเอาวะมาแล้วครับผม โอ้โหจะต่อยให้เฮียหรือเปล่าฮะแม่ต่อนะครับผม192 บาทนะฮะเขาบอกว่ามานะครับเกมนี้นะครับมาจริงหรือเปล่ามาดูอีกครับผม400กว่าบาทนะฮะ bet 30นะผมมาดูนะครับไม่ก็ไม่มานะผมโอ้โห421นะฮะถือว่าโอเคนะผมถือว่าคุ้มนะฮะกดไปครับถือว่าตอนนี้บวกนะครับบวกเล็กน้อยฮะเพราะ bet สูงนะฮะเงี้ยกด bet สูงนะ bet 30นะครับผม ลูกค้าบอกนะครับว่ามานะครับถ้าแตกเยอะครับประมาณนี้นะครับผมเห็นลูกค้าว่าแตกเยอะครับ มาหรือเปล่าฮะจะแตกให้เฮียหรือเปล่าเฮียก็อยากรู้เหมือนกันครับ มาดูกันครับว่ามันจะโอ้โหสั่นนะฮะเรียบร้อยฮะสั่นแล้วไม่มาแน่นอนครับ กดไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะ5 นาทีนะผมส่วนใครที่อยากจะเล่นฮะ ตามลิงก์ด้านล่างเลยครับไปสมัครได้เลยนะครับผม การันตีเรื่องความมั่นคงแน่นอนครับไม่มีโกงแน่นอนนะฮะ ไม่มีโกงแน่นอนนะครับผมมั่นคงแน่นอนฮะถอนไวนะครับผม ถอนไวฮะเติมไวถอนไวแน่นอนครับไม่มีตุกติกนะฮะตุ๊บตับฮะถ้าตุกติกครับผม <laughs> ถ้าตุกติกตุ๊บตับได้เลยครับผม ไม่มีตุกติกแน่นอนฮะ ส่วนใครที่อยากจะเล่นนะไปแต่เกมนี้ชื่อเกมแคปโตโกนะครับผมค่ายสล็อต PG นะแต่สมาชิกบอกว่าถ้าแตกเยอะครับผมเกมนี้ นะบอกว่าแตกเยอะนะฮะเกมนี้นะฮะถ้าใครอยากไปเล่นไปลองไปเล่นได้เลยนะครับผมเฮียอาจจะกดไม่แตกเพราะว่าดวงอาจจะไม่ดีหรือเปล่านะวันนี้นะครับผมเฮียก็ไม่รู้นะฮะแต่อาจดวงสมาชิกอาจจะดีก็ได้นะครับผมอาจจะดีได้นะฮะแหมไม่มานะครับโอ้โหเหลืองอร่ามครับผม แม่โอ้โหนะฮะแคปโตโกนะครับผม <coughs> เฮียออกกินน้ำแป๊บนึงนะครับผม นะฮะชุ่มคอนะครับผม <laughs> หวานเจี๊ยบนะ <laughs> โอ้โหครับไปกันไปเรื่อยครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะผม6 นาทีนะฮะ ยังไม่ถึงเวลาที่จะซื้อ free game นะผมเดี๋ยวจะซื้อให้ดูครับ free game ที่ซื้อให้ดูแน่นอนฮะแต่นี่มันยังไม่เข้านะ <laughs> กดไปเรื่อยมันก็ยังไม่เข้านะผม เดี๋ยวจะกดไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่ามันใกล้จะถึงเวลาลงของเฮียนะเฮียก็มาแนะนำเกมไปด้วยนะครับผมพูดไปด้วยนะฮะพูดไปเรื่อยๆมันรถขายโอ่งนะฮะ <laughs> เหมือนรถขายโอ่งโอ้โหนะฮะมาครับผม มาสิครับแม่ไม่มานะฮะ bet 30ฮะเดี๋ยวเฮียซื้อดูครับ แต่ยังไม่ถึงเวลาซื้อของเฮียนะครับผมมา โอ้โหสั่นแล้ว มาดิครับก็มาดิครับ200 กว่าบาทครับผม มา มาโอ้โห66 บาทนะครับมา โอ้โหนะเอาฮาเอาฮาครับผม มาครับมา แม่400 บาทครับโอเคถือไม่ขาดทุนครับผมยังไม่ขาดทุนละ เอ้ามาแล้วครับผมจะมาอีกเปล่าครับแหม่มครับ แหม่มมารวยครับรวยนะฮะแหม่มมานะฮะแหม่มมารวยครับผมโอ้โห โอ้ยเกลือ นะครับผมโอ้โหแหม่ไม่มานะแต่ใกล้ถึงเวลาเดี๋ยวจะซื้อ free game ให้ท่านผู้ชมได้ดูแน่นอนนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะอัตราการจ่ายถือว่าสูงนะฮะเกมนี้อัตราการจ่ายสูงนะฮะถือว่าอัตราการจ่ายนี่สูงมากนะครับผมเกมนี้นะครับ free game อาจจะเข้ายากนะฮะแต่ว่า อัตราการจ่ายของเกมนี้สูงถือว่าสูงเลยครับผมเห็นที่เห็นเข้ามานะฮะถือว่าสูงเลยนะฮะเอามาแล้วครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม มาแล้วครับต่อช็อตด้วยครับ มาต่อดูครับผม มาหรือเปล่าเข้าตัวอะไรให้เฮียแม่ นิดเดียวครับตัวไม่แพงนะครับผม โอ้โหเอามาครับผมยังมาอยู่นะฮะ โอ้โหครับผม จะแตกหรือเปล่านะฮะเอามาครับผมยังได้ไหมฮะ แม่ กดไปเรื่อยฮะ ก็ยังไม่เข้านะผมก็กดไปเรื่อยนะฮะ มาครับกดไปเรื่อยครับผม ยังอยู่นะยังได้อยู่นะอัตราการจ่ายถือว่าสูงมากนะผมเกมนี้ อัตราการจ่ายถือว่าสูงมากครับเกมนี้นะครับเอายังไม่หยุดนะครับผมแมวนี้ก็ผ่านไปแล้ว8 นาทีนะฮะ แยกมาหรือเปล่ามาครับผมเป็นไงฮะ นะฮะแคปโตโกนะครับผมมาดูครับหนักแน่นอนฮะช็อตนี้ หนักแน่นอนครับผมหนักแน่นอนนะหนัก แน่นอนครับผมเป็นไงฮะ198 บาทครับผมก็ถือว่าโอเคนะเกมนี้ถือว่าโอเคมากตอนนี้เฮียบวกมาแล้วนะฮะเฮียบวกมาแล้วเกือบ600กว่าบาทแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมถือว่าเฮียบวกนะครับตอนนี้บวกมาแล้ว600นะฮะ เกือบ600นะผมไม่ใช่600เกือบ600นะครับเอ้าเป็นไงครับมาครับเริ่มมาให้เฮียเห็นแล้วนะครับ ต่อครับผม ต่อนะฮะไปเลยยาวๆสาดยาวๆพ่อหนุ่มน้อย มานะโอ้โหบวกแล้วนะครับผมตอนนี้เฮียบวกมา600กว่าบาทแล้วนะ600กว่าบาทแล้วนะครับผมโอ้โหเจ็บคอฮะ น้ำมะนาวต้องเข้านะจังหวะนี้นะน้ำมะนาวต้องเข้านะเฮียเจ็บคอเสียบคอมากเลยฮะ ไปครับกดไปเรื่อยๆนะครับผมเกมนะฮะแคปโตโกนะครับผม สมาชิกแนะนำเฮียมานะครับว่าถ้ามันแตกเยอะครับเฮียลองไปเล่นให้ดูหน่อยครับเฮียก็จัดไปฮะเฮียจัดให้ฮะอยากให้เฮียเล่นให้ดูเฮียจัดให้ครับผมไม่ยากฮะ ไม่ยากครับผมเป็นไงฮะแคปโตโกนะครับผม ส่วนเว็บนะฮะ FOXZ89 นะครับผมไปได้เลยฮะตามลิงก์นั่นแหละเป็นไงครับหนักหนักหนักแน่นอนฮะหนักแน่นอนครับผม810 บาทนะฮะโอ้โหเป็นไงครับแคปโตโกนะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะ FOXZ89 นะครับผม ใครที่ชอบเฮียฝากกดติดตามฝากกด subscribe กระดิ่งให้เฮียนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียนะครับ ไปครับกดไปเรื่อยๆครับตอนนี้เฮียบวกมาแล้ว 1,000 กว่าบาทนะเฮียเลิกก็ได้นะผมเฮียจะเลิกก็ได้นะฮะเฮียจะซื้อ free game ให้ท่านดูนะครับ ไปดูนะครับว่า free game เฮียจะเข้าหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้เฮียบวกมาแล้วนะฮะ 1,400 กว่าบาทเกือบ500นะครับ เฮียบวกมา 1,000 กว่าบาทแล้วนะครับเดี๋ยวเฮียจะซื้อ free game ให้ดูว่าหน้าตา free game ประมาณไหนนะฮะแต่จะซื้อ bet ไม่สูงมากนะครับเพราะว่าทุนตอนนี้เฮียบวกแล้วเฮียจะซื้อ bet ไม่สูงมากนะครับเอา bet 5 บาทพอครับ bet 5 บาทก็ซื้อ free game หมด375 บาทนะฮะมาดูนะครับตอนนี้เฮียบวกมาแล้ว 1,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมตอนนี้เฮียบวกมา 1,000 กว่าบาทแล้วนะฮะถือว่าบวกนะครับผมเฮียจะเลิกก็ได้นะฮะ แต่ขอถ้าบวกขนาดนี้เฮียแนะนำให้เลิกนะครับ แล้วค่อยเล่นวันใหม่นะผม เงินทองไม่ได้หากันง่ายๆนะครับกดไปเรื่อยฮะไปดูไปเรื่อยไม่ใช่กดไปเรื่อยนะครับผม มาดูกันฮะกดไปเรื่อยๆนะครับผมเป็น5 บาทนะฮะถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรให้เฮียก็จะลงนะเฮียก็จะปิดคลิปแล้วถือว่าเฮียบวกมา 1,000 บาทนะครับผมตอนนี้เฮียพกเครดิตมา900 1,900 กว่าบาทนะตอนนี้ เฮียบวกมาแล้วนะครับ บวกมา 1,000 กว่าบาทนะฮะ ถ้าไม่เข้าเฮียก็จะปิดคลิปนะผมถือว่าเกมนี้โอเคนะฮะถือว่าสมาชิกแนะนำเฮียมาก็ว่าโอเคฮะเกมนี้นะฮะใครอยากจะเล่นนะครับผม ใครอยากจะเล่นนะฮะ ไปได้เลยครับแคปโตโกนะครับค่ายสล็อต PG นะ อีก3วงล้อนะครับผมเข้าถ้าเข้าก็ดีไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับเอ้า แม่จะเข้าเฮียหรือเปล่า โอ้โหถูกตัวน้อยฮะแหมไม่แพงครับผม9 บาทเองฮะเอ้ยมันตัวคูณมีตัวคูณนี่หว่าโอ้โหโทษทีไอ้เฮียไม่เห็นนะโทษทีครับผม อีก2วงล้อครับไอ้ครับดูกัน มาดูนะครับอีก2วงล้อนะครับผม มาครับมาเอามาฮะ มาครับผม เอ้าเป็นไงฮะเป็นไงครับผมรู้เหลืองแน่นอนฮะช็อตนี้นะครับ คูณ11แล้วนะครับผม60เป็นไงฮะ bet 5 บาทครับผมนี่ bet 5 บาทนะครับนี่ bet 5 บาทนะครับเป็นไงครับบวก800กว่าบาทฮะเฮียได้กำไรนะฮะเฮียได้กำไรเฮียเลิกครับผมจบคลิปนี้เฮียเลิกนะฮะตอนนี้เฮียบวกมาแล้วนะฮะเกือบ 2,000 แล้วนะครับผม bet 5 บาทก็บวกได้นะฮะเป็นไงครับเฮียบอกแล้วว่ามันแตกหนักนะครับผมไม่ใช่เฮียครับลูกค้าครับสมาชิกนะผมบอกว่าแตกหนักนะฮะ